สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเศร้าหนุยในช่องเติมสุข Station นะคะ เย็นวันอาทิตย์วันนี้เศร้าหนุยจะชวนทุกคนมาทำยำลูกม่วงเบากับพร้าวคั่วกันค่ะ มาช่วยเศร้าหนุยทำกันค่ะทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพร้าวขูดนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปคั่วกันนะทำเป็นพร้าวคั่วให้หอมๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปยำลูกม่วงเบาเนาะ เอาละค่ะ เราก็เอามาใส่กระทะนะคะคั่วโดยไฟอ่อนนะ พร้าวคั่วของเราเริ่มจะซี่เรื่องๆแล้วนะคะ แต่ว่ามันยัง ไม่ได้ทีนะณตอนนี้ถึงเคล็ดลับของการยำลูกม่วงให้ของเราให้ร้อยและก็ไม่แฉะไม่เปียกด้วยนะคะ ก็คือเราจะเอาเคย ภาษาใต้หรือว่ากะปินะคะ ภาษากลางคั่วลงพร้อมกับพร้าวคั่วได้เลยค่ะ อ่า อ่าณบัดนี้เศร้าหนุยจะผสมระหว่าง อันนี้สำหรับเคยแกงนะคะ ผสมกับเคยหวาน คืออันนี้ค่ะ อ่า อันนี้คือกุ้งแทนะคะ นี่ค่ะเศร้าหนุยตักไส้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในพร้าวคั่วของเราคั่วผสมลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือเราคั่วให้เคยเนี่ย มันแห้งพร้อมกับพร้าวคั่วให้มีกลิ่นหอมนะคะ อ่า เพราะว่าการยำลูกม่วงเบาตามฉบับภาคใต้แบบโบราณดั้งเดิมเนี่ย คือ ยำลูกม่วงมันจะไม่เปียกไม่แฉะนะคะ เพราะว่าถ้าว่าเราใส่น้ำปลาเวลาเรายำมัน ถึงการ ยำกับลูกอ่าพร้าวคั่ว จะทำให้ยำเรามันแฉะมันเปียกพร้าวคั่วไม่น่ากินนะคะ อ่าเนี่ยเราจะคั่วไปเนี้ยไปค่ะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่า เคยคลุกแล้วก็ พร้าวคั่วของเราได้ทีไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเราคั่วมาสักพักแล้วนะคะ เคยคั่ว รวมกับพร้าวคั่วจะบอกว่าพี่น้องเออส่งกลิ่นหอมหายชัดน้ำลายไหลแล้วค่ะ ได้ทีแล้วตอนนี้เราเอาไปตำให้มันละเอียดอีกทีนะคะ เพราะว่าอันนี้เราใช้พร้าวที่ขูดกับมือนะคะ กับเล็กขูด หรือว่าภาษากลางเรียกกระต่ายนะคะ เล็กขูดบ้านเรานะ ซีพราวมันก็เลยจะเป็นซีใหญ่ๆนะคะ ถ้าว่าเราคู่กับเครื่องไฟฟ้าที่ใช้สำหรับขูดพร้าวก็ไม่ต้องเอาไปตำก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาไปตำนะคะ เพื่อพิธีพิธันในการทำยำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้าวคั่วของเรานะคะ ทิ่มเสร็จแล้วเตรียมนำไปยำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอามายำกันค่ะ นี่นะคะ สาวหนุ่ยกำลังลิดลูกม่วงนะคะ ลิดเปลือกก้อนนะพี่น้องนะ ปอกลูกม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามา รูนนะคะ หรือว่าเอามาลากลูกม่วงเป็นเส้นๆกันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่เกลือนะคะ เมื่อสาวหนุ่ยใส่เกลือแบบนี้แล้วก็จะย่ำค่ะ ทั้งแห้งแบบนี้นะคะ เพื่อคั่นเอาน้ำเปรี้ยวออกค่ะ แล้วก็ให้ลูกม่วงเบาของเรานิ่มนะคะ น้องเลยนะคะ นะคะ น้ำเปรี้ยวมันจะออกแล้วนะคะ สีขุ่นเลยค่ะ สีเหลืองขุ่นนะคะ น้ำเปรี้ยว ได้แล้วนะคะ ลูกม่วงที่ว่าย่ำน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็คั่นสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน ใส่พร้าวคั่วนะคะ เศร้าพร้าวคั่วที่เต้าหนุ่ยทิ่มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งแห้งนะคะ ผสมกันแล้วนะคะ ทิ่มเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตามด้วยหอมแดงค่ะ หอมแดงซอยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยดีปลีสดซอยค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะทุกคน โดยที่ว่าเรายังไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าเคยหรือว่ากะปิคั่วที่เราคั่วกับเอาไว้แล้วนะคะ จะทำความเค็มแล้วค่ะ กับสารกุ้งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ตักใส่จานนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน